เจนเข้าใจค่ะ เจนรู้สถานะของตัวเองดี เจนเป็นได้แค่เมียน้อย ไม่มีสิทธิ์ไปยืนแทนที่พี่ปาน
เจนครับ อย่าคิดอย่างนั้นนะครับ ผมขอบคุณคุณเจนมากที่เข้ามาในชีวิตพวกเรา คุณทำให้ผมกับลูกมีความสุข มากกว่าที่จะอยู่กับเมียกับแม่ที่ขี้บ่นแบบนั้นน่ะ
เจนอยากดูแลคุณชัด อยากดูแลเปตองกับอะตอม เจนอยากให้มีวันนั้นจริงๆนะคะ
คุณเจนใจเย็นก่อนนะครับ ขอเวลาผมนิดนึงว่า ผมจะทำยังไงกับเรื่องของเราต่อไป นะ
เจนจะรอค่ะ